ถ้าจะให้พูดถึงอนิเมะเกี่ยวกับพระเอกเก่ง พระเอกเทพ พระเอกไปโชว์เทพที่ต่างโลกเนี่ย หลายๆคนพอจะนึกออกใช่ไหมครับว่าอนิเมะพวกนี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นของญี่ปุ่น แต่ทุกคนรู้ไหมครับว่าอนิเมะแนวพระเอกเก่ง พระเอกเทพเนี่ยหรือว่าพระเอกโชว์เท่ต่อหน้าสาวเนี่ยแอนิเมชันของไทยบ้านเราเนี่ยเรียกได้ว่าอาจจะเป็นผู้บุกเบิกมาเลยก็ได้นะครับ เอาละครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านมารับฟังสปอยอนิเมะแนวพระเอกเก่ง พระเอกโชว์เทพของไทย และแอนิเมชันเรื่องนั้นมีชื่อเรื่องว่าก้านกล้วย ถูกต้องแล้วฮะทุกคนฟังไม่ผิดหรอกครับ มันคือเจ้าช้างก้านกล้วยนั่นเอง ณพงไพรอันกว้างใหญ่ไพศาล มีโขลงช้างกำลังทำพิธีต้อนรับการกำเนิดของช้างสุดหล่อเท่ที่มีนามว่าก้านกล้วย ชื่อนี้เนี่ยได้มาจากลักษณะอันหล่อเท่ของช้างตัวนี้เลยก็ว่าได้ เพราะเขามีรูปร่างลักษณะหลังโค้งเหมือนกับก้านกล้วย แต่นั่นแหละฮะ ตามสไตล์แอนิเมชันพระเอกเก่ง ก็ต้องมีปมในวัยเด็ก ก้านกล้วยนั้นเขาแทบจะไม่ได้เจอหน้าผู้เป็นพ่อเลยก็ว่าได้ ต่อให้ชีวิตเขาจะน่าสงสารสักแค่ไหน แต่ผมบอกเลยว่าพระเอกตัวนี้เนี่ยเก่งตั้งแต่เด็กๆเลยครับ และวีรกรรมโชว์เทพครั้งแรกที่เราได้เห็นในเรื่องเนี่ยก็เป็นการต่อสู้ระหว่าง 4 ต่อ 1 มันทำให้เห็นว่าตัวก้านกล้วยเองนั้น ไม่ใช่พระเอกที่จะเก่งแค่เรื่องการใช้กำลังและการต่อสู้เท่านั้น เขายังมีภาวะผู้นำฝูงกบ และเขายังมีมันสมองอันชาญฉลาดที่สามารถล้มศัตรูตัวใหญ่กว่าตัวเองได้ นี่แหละครับ คือความเก่งกาจของช้างน้อยตัวนี้ ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น ความเก่งกาจหรือมันสมองที่ฉลาดเฉลียว มันส่งต่อกันทางพันธุกรรม ผู้ผา พ่อของก้านกล้วยนั้น เป็นช้างศึกอันทรงพลังและมีเกียรติที่สู้เคียงบ่าเคียงไหล่กับพระมหาราชา และมันก็ถึงวัยต่อต้านของก้านกล้วย ด้วยความอยากรู้อยากเห็นและฮอร์โมนที่พุ่งพล่านในวัยรุ่นทำให้ก้านกล้วยนั้นมีปากเสียงกับผู้เป็นแม่ เพราะดูเหมือนว่าผู้เป็นแม่นั้นไม่ค่อยอยากจะพูดถึงเรื่องของพ่อตัวเองสักเท่าไหร่ ในขณะเดียวกันใกล้ๆกับป่า ได้มีแคมป์ของทหารหงสาวดีมาตั้งอยู่ใกล้ๆ ด้วยความอยากรู้อยากเห็นของช้างวัยฮอร์โมน เขาได้ทำการแอบลักลอบเข้าไปในค่าย และได้เจอกับช้างที่เป็นอริศัตรูกับพ่อของเขา และสุดท้ายก้านกล้วยก็ถูกจับได้ เลยต้องหนีหัวซุกหัวซุนออกมา และนี่คือการพบเจอกันครั้งแรกระหว่าง พระองค์ดำหรือพระนเรศวรมหาราชของเรานั่นเอง ที่ขณะนั้นกำลังถูกจับเป็นเชลยของหงสาวดี แต่ถึงจะได้เจอกันแต่สถานภาพขององค์ดำในตอนนี้ยังไม่เพียงพอที่จะสามารถช่วยเหลือเจ้าช้างน้อยก้านกล้วยได้ และนี่เป็นซีนที่ผมรู้สึกสงสารเจ้าช้างน้อยก้านกล้วยมากที่สุดเลยครับ
บทชีวิตแม่ มันจะหนักหนา
เพราะเขาจะต้องเอาชีวิตรอดหลบหนีจากพวกพม่ารามันที่ไล่ติดตามด้วยความสามารถของ skill พระเอกทำให้ก้านกล้วยนั้นหนีรอดออกมาได้ตาม step และนี่ก็ได้ถึงเวลาอันสมควรแล้วที่จะเปิดตัว นางเอกชบาแก้วนั่นเองก็อย่างที่เขาว่านั่นแหละครับเนื้อคู่มักจะมาในเวลาที่ใช่ก้านกล้วยได้รับการช่วยเหลือจากชบาแก้วให้ไปพักรักษาตัวจากอาการขาเจ็บพื้นฐานของการที่จะเป็นพระเอกสายเทพทรูเนี่ยมันก็ต้องมีการโชว์เทพต่อหน้าสาวในขณะเดียวกันก็ได้เกิดปัญหาในหมู่บ้านที่ชบาแก้วอาศัยอยู่มีพวกพม่ารามันมารุกรานปล้นสะดม นางเอกของเราก็ได้ถูกจู่โจมด้วยพวกสุนัขจิ้งจอก <laughs> ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่ามันคือสุนัขจิ้งจอกหรือว่าไอตัวกระรอกในไอเอด เอาเป็นว่าชบาแก้วเนี่ยบาดเจ็บสาหัสกันเลยทีเดียวและนี่ถือเป็นโอกาสที่ดีที่พระเอกจะได้โชว์เทพต่อหน้าสาวจากประสบการณ์เคยโดนรุมมาตั้งแต่เด็กทำให้ก้านกล้วยเนี่ยมีภูมิต้านทานในการโดนรุมสูงแต่ดูเหมือนว่าเหล่าบรรดากระรอกไอเอดมันจะมีมากจนเกินไปทำให้ก้านกล้วยไม่สามารถเอาชนะมันได้และในขณะที่กำลังเพลี่ยงพล้ำ skill นางเอกทำงานปกป้องคนที่ฉันรักซีนนี้ทำให้ผมนึกถึงฮินาตะตอนที่กำลังจะปกป้องนารูโตะเลยนะครับตอนนี้ทั้งคู่กำลังเพลี่ยงพล้ำอยู่ในวงล้อมของศัตรูแต่ทันใดนั้นเหล่าบรรดาชาวบ้านก็ได้ออกมาปกป้องทั้งคู่เอาไว้ทำให้ทั้งสองตัวจึงผ่านพ้นเหตุการณ์วิกฤตในครั้งนี้ไปได้เหตุการณ์ในครั้งนี้ทำให้ก้านกล้วยตระหนักได้ว่าตัวเองนั้นไม่มีพลังเพียงพอที่จะปกป้องใครก้านกล้วยกำลังตัดสินใจว่าจะเอายังไงกับชีวิตก็ได้พบกับจิตริศนกพิราบสื่อสารอีกครั้งเขาได้สอบถามข้อมูลเกี่ยวกับภูผาผู้เป็นพ่อทำให้ก้านกล้วยได้รับรู้ว่าภูผาคือช้างขุนศึกอันดับหนึ่งที่อาศัยอยู่ในพระราชวังการที่เขาจะได้พบพ่ออีกครั้งหนึ่งนั้นเขาจำเป็นจะต้องเป็นช้างขุนศึกด้วยเช่นกันก้านกล้วยจึงตัดสินใจที่จะเป็นช้างขุนศึกก้านกล้วยได้เข้าร่วมฝึกฝนเพื่อที่จะเป็นช้างขุนศึกกับช้างตัวอื่นภายในหมู่บ้านก้านกล้วยมีจิตใจแน่วแน่ขยันหมั่นเพียรในการฝึกฝนเป็นอย่างหนัก วันแล้ววันเล่าเพื่อการที่จะได้พบกับผู้เป็นบิดาของตัวเองอีกครั้งวันเวลาล่วงเลยไปการฝึกฝนที่แสนยากลำบาก ทำให้ร่างกายและทักษะของก้านกล้วยนั้นพัฒนาขึ้นอย่างรวดเร็วรวมไปถึงความสัมพันธ์กับชบาแก้วอีกด้วยทั้งคู่ได้ใช้เวลาร่วมกันผ่านแรมเดือนแรมปีความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นขณะนี้เจ้าช้างน้อยก้านกล้วยมิใช่เป็นแค่ช้างน้อยอีกต่อไปแล้วเขากลับกลายเป็นช้างหนุ่มรูปงามรูปร่างสันทัดกำยำแววตาคมเข้มหล่อเหลาและชีวิตของช้างหนุ่มก้านกล้วยจะเป็นอย่างไรเขาจะได้พบกับผู้เป็นพ่ออีกครั้งหรือไม่โปรดติดตามกันใน part หน้ากับก้านกล้วยตำนานวายุสลาตันเฮียอะไรวะเนี่ยสำหรับซีซั่นวัยเด็กขอจบไว้เพียงเท่านี้เจอกัน part หน้าซีซั่นวัยหนุ่ม bye bye อย่าลืมฝากกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะครับ